คนบ้าอีหยังเนาะจ้ามื้อนี้ เป็นผีบ้าผีบอ ตื่นมาตั้งแต่ตี 3 ครึ่งนะคะ เนื่องจากว่าสามีข่อยเพิ่นลุกมาไปเบิ่งปลา แล้วข่อยก็เลยแบบนอนบ่หลับ ข่อยก็เลยลุกนำ มาหุงข้าวเฮ็ดกับข้าวนะจ๊ะ เฮ็ดกับข้าวแล้วก็ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5 ครึ่งก็มาซักผ้า เสื้อผ้าให้มันมีเวลาว่างก็เลยซักผ้าไป ซักไปซักมาเล็บหักจ่อยจ้า เฮ็ดเล็บฉีกเรียบร้อยนะคะ บัดนี้ก็มารอใส่บาตรค่ะ นั่งรอใส่บาตรหน้าบ้านนะคะ แล้วก็จิบกาแฟไปนำ ใส่บาตรแล้วก็ มื้อนี้ก็เมนูก็ต้มปลาเหมือนเดิมค่ะ ต้มปลาดุกให้ลูกชาย แล้วก็มาตาก มาทำการเอาผ้าจะไปตากนะคะ ตากหลังบ้านจ้ะทุกคน แต่ว่าบรรยากาศก็คือแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้า พอดิฉันตากผ้า มันก็ครึ้มเลยค่ะพี่น้อง มันสิแห้งบ่เสื้อผ้าข่อยมื้อนี้ อากาศครึ้มมาก ซักผ้ายามใดก็ครึ้มยามนั้นเนาะ ฝนก็ได้ ก็สิตก อันนี้คือกลับมาจากโรงเรียนส่งลูกเรียบร้อยก็มาตากผ้าค่ะทุกคน แล้วก็เตรียมตัวอาบน้ำสิไปนาไปไฮ่นะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็ไปนาเหมือนเดิม มีภารกิจเหมือนเดิมของทุกวันค่ะทุกคน กลับฮอดเฮือนก็ประมาณเที่ยงค่ะ เที่ยงก็เตรียมตัวไปรับลูกตอนบ่าย 3 โมง ได้เวลาพักผ่อนประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็ไปรับลูกคือเก่า ภารกิจประจำวันของเราก็จะประมาณแค่นี้นะคะทุก ตากผ้าตากแพรแล้วก็ไปนากันค่ะทุกคน ไปซ่อมนายังไม่เสร็จนะคะทุกคน ซ่อมไปเรื่อยๆ จักจะแล้วมื้อใด แต่นี่แหละค่ะชีวิต ตากผ้าแล้วก็ไปไฮ่ไปนาค่ะทุกคน ตากผ้าเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ถ่ายให้เบิ่งค่ะ เอาไปตากหน้าบ้านอีกนะจ๊ะ